จะต่อเลยครับพ่อต่ออยู่ครับจะว่าบอกบอกไมาเนี้กปอนี่ถอยอ๋อเพอพ่พอจบเลยก็ได้แต่ผมละ่อจะจบน้อยี่กับอินโทรรงอ่าได้ได้ได้ไดยังเรื่อยยังเรื่อย สวัสดีครับแม่เป็นเังไรครับจะได้สวดบวสจะได้สวดบวข้างบนนี้แม่ก็แส่ยงเสียงเสียงเพราะกันแม่ไ่ได้เลยใช่ใแจังจนไายนะเพราะว่าพ่อกวโดนกับ่ายูไเกีกับวายูพี่วกับใครอืมกันได้ได้ยักรวงโมงกันไล่กัไล่บวชโดนครับกระชุมได้หคือเก่าละได้ไมอ๋ออื่นกาอาจอีกนะ แต่ว่ากะดีก็เก่านะแม่นมวนือเก่าฟังแกแะ่งมามีอย่งมาต่ออีกนะขอฟังครับขอเขาฟังอันตัวนี้นะตัวอันตัวล้อไงไม่พ่วงปล่อยนี่ขอฟังอีกเออ่าเคียร์แถวที่เราโอ้คันเล่าบรคคำใจเคียร์่รคคำอออ๋อน๋ออ๋อา่ออ๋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 ออนออ๋ออ๋อออน๋ออ๋ออออน อันนี้แหละคอยก็คืนึ้นล่ำมูนีนะป้<บ>า<ำ>ต่อรอเอ้ยต่อรอไงไม่พวดเอ,อ,อ๊ะข้างบ่ได้บอกยังเด็กอยู่บ่บอันนี้ไม่อัดไม่นีดอืมอาอ่ะโอเคครับ โดนฝนที่ลางออกนะแม่ว่าตอรอเอ้ยต่อรอญ่แม่พ่วงป่อยตอรออยแม่พ่วงแดงอันนีวมใสแนอนนนก็คือแล้วแบ่กอนนอไม่สบายครับ มาบันนีมาจากเจริงเมืองใหญ่ว้งเรียกมิลจันบุญมีพญาคองเมืองกะเดือนดินดังฟองมีพญาบุนหองแต่ฟังไดเป็นพอซื้อมาขดตลาดเดาพิกาเเถานางนาคนมาเหสสอุจอดก็คือเม่สิุดาจังทลาวรีนางเมืองเป็นยากกปจกเมื่อินางไรฟังไป ล่ำใจกันวะครัไม่ได้รก็ล่ำมนอเรไล่ำก็หนลยเนี่ยล่ำเกิดลำมวนได้เลยลัมเขียนม่แกบวกวงน้องอยู่วังฤีดองถ้ายองก็กึนาอย่ากัล่ำกับ่วนต่อแก่จะลบก็กิ่งเเืองก็เรื่อง อยากกินคนอยู่บางริมละดีกว่างเมื่อได้นางน้องที่ไปจากับพี่หาแน่วมาโนจอยเก๋ต่ายน้องเดี๋ยวตายเลยที่มีช่วยต่าอยู่บนจนาะต่ายแถ์เอี่ยเนอ เาวกได้มย่เอาตื่นไวแล้วกินยาอีกทันนึคสิลนอนแ่ไ่อกันได้เาดตัวว่าผู้เดียวอ็ไดกบ่ต่คเดวไรลูกสาวเฮากรบพุ้งามเฮตดกังไดล่ะอ้คนณีู่้ใดสิมฆ่ายักใหญ่เนอะปานีแล้วช่วยเ็ฟช่วยเราคือเ่เห็นลูกสาวขึ้นมาเอาเรอคุณพี พราะแต่ว <chill> <laughing master possess es himself> ่าทอนั้นบวัยวันมโนปองกระดิ่งท่องเสนหาอยู่ในนคนควงสิไปหาลือเจ้าบิดาเฮานั้นพ่อมีบ่ตนแทนาะอยู่ซาเวลานอยค่อยเดินเวลาอยค่อยเดิน แม่อยักใหญ่เลยกินเรื่องนีบดแล้วเห็ดยังไงตาแม่เห็ดยังไงจเร็ดพอจารีศแม่ขขลูกสิลอดน้าเขาโบล่เพื้น

เจ้เจ<โ> <ITA> ้าโน่หายโน่หักในโน่หนักในหายโนหายหักนโ่าพราเจ้าเองกอโโน่ักในมาสถิตอยู่ในบึงน้แพนีต้งโนนันแล้วจอกินูจอกินคนอยู่สูมือสมือคนในเมืองนี่ผู้ใดเรีว่าอาดนาม ข้าพ,พระเจ้าทับฉีกินเห็บมดเมื่อนี่ข้าพ,พระเจา้าดิจอบบนยุนี่เชอาความกู้งไหลมาอาบนา้ำคนหนึ่งสิงคนหนึ่งสองคนต่อเี่กินสองคน พ่อไ่พ okay. ่อไงหิวอาหนาำด้วยเด้อได้ยินบหมอ่าอ uh ่าอานาำเอาปีกน้ำ uh, ด oh. ้วยเอากระติกน้ำ yeah. ด้วยโอ้ยใโอเคโอเคครับพ่อพักก่อนพักก่อน ดังเีรบุรบหัวี่สยาลำโอยดอหนอหละทานผู้ฟังลำเออ